ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่ต้อยก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณบริษัท LOXLEY TRADING นะคะรวมถึง VMIX คาบิ Greennut นะคะ ที่ว่าจัดงานมาให้พวกเราได้ร่วมสนุกกันอย่างนี้ ให้พวกเราได้มาเจอน้องๆมาฟังน้องๆร้องเพลงอย่างนี้ทุกๆครั้งนะคะ อยากจะบอกว่าประทับใจทุกครั้งเลยแม้ว่าจะส่งชิงโชคแต่ไม่เคยได้เลย <laughs> ก็คือก็ตามนะคะ เป็นดวงดวงบอดจริงๆ แต่ก็ อยากจะพูดถึงคชาก่อนละกัน ก็ ติดตามน้องมานาน ทุกครั้งก็มีความประทับใจ อย่างที่บอกว่าจริงๆศิลปินก็คือคนธรรมดาคนหนึ่ง เราติดตามเขาด้วยผลงานที่ออกมา เราติดตามเขาบังเอิญว่า เราเป็นแพรเป็นคนโชคดีที่ว่าพอได้มาเจอคชาได้มาฟังเพลง แล้วได้มาเจอตัวตนเขาจริงๆ เราประทับใจในสิ่งที่เขาเป็นด้วย เราถึงได้ตามเขามาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่ ทำอะไรทุกอย่างโดยที่ ทำให้แฟนๆ ทำให้ฮิปโปมีความสุข <laughs> แล้วก็ จากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปไหนไปกันเนาะ เราก็ตามตามไปนั่นแหละนะคะ ก็ขอถึงน้องเต๋านิดนึงแล้วกัน ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่น่ารักของคชานะคะ ก็เป็น <laughs> เป็นเพื่อนที่น่ารักอ่ะ ก็ขอให้น้องๆทั้งคู่โชคดีกับเส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินไปเนาะ จะติดตามผลงานต่อๆไปค่ะขอบคุณค่ะ